เทียนยาวๆอยู่ด้วยนึกออกไหมข้างล่างเนี่ยมันยืนได้แล้วพรุ่งนี้มันต้องขึ้นแน่ ไอ้อย่างเงี้ยหลอกตัวเองเพราะอะไรรู้ไหม ทำการบ้านรู้จักหุ้นน้อยเกินไปจึงเสียดายกับหุ้นตัวเนี้ยมันยังไม่เข้าทรงก็พยายามจะลากว่ามันเข้า pattern ควรเล่นแล้วเพราะรู้จักหุ้นน้อยเกินไปมันเลยไม่มีตัวเลือกให้เล่นก็เลยกองหุ้นที่ตัวเองรู้มา10ตัว20ตัวที่คุ้นเคยก็เลยกลายเป็นว่าจะฝืนเล่นกับหุ้นที่ยังไม่เข้าสูตรเข้า pattern เข้าทรงกราฟเข้าใจยังก็จะหลอกตัวเองว่าเนี่ยมันก็จะเข้าแล้วนะซื้อไปก่อนแล้วกันแล้วจะมีกฎวินัยแห่งความสำเร็จในการเล่นหุ้นให้รวยไว้ทำไมถ้าอย่างนั้นมึงก็เล่นไปตามสันดานที่มึงต้องการกันเลยดีกว่าปะนี่แหละคือความจริงนะต้องระวังให้ดีอันนี้นะครับ ขาดการเตรียมตัวก่อนเข้าซื้อโชคพูดไปเมื่อกี้นะ และขาดแผนรองรับหลังซื้อแสดงว่า ตอนเล่นหุ้นนะครับพี่ไม่รู้หรอกว่านักวิเคราะห์เพื่อนหรือโบกแนะนำมาว่าหุ้นตัวนี้มันเพราะปัจจัยใดเขาบอกว่าหุ้นตัวนี้น่าสนใจกูเชื่อลองไปดูสิโอ้ยแม่งราคาโซนบนจะไปต่อได้จริงเหรอวะ เฮ้ยเห็นว่าเจ้าเก็บมาหนักด้วยว่ะ ต้องปล่อยแน่เลย เห็นไหมครับปัจจัยโควิดกำลังจะติดระบาดหนักๆด้วยยังจะให้กูซื้ออีกเหรอว่ามันก็ต้องร่วงสิเพราะปัจจัยตลาดมันเป็นแรงกดของหุ้นให้ร่วงตามตลาดด้วยนะ แต่ไม่ได้มีความรู้ก็แปลว่าซื้อเสร็จแล้วก็คาดหวังว่าเดี๋ยวมันต้องขึ้นเพราะเขาบอกว่าจะขึ้น เขาบอกให้จะขึ้นเพื่อให้มึงซื้อแล้วเขาขายหรือเปล่า ไม่คิดเชื่อใจสนิทเลยว่าเขาเก่งเพื่อนดีโบ๊กดูแลได้ถึงนักวิเคราะห์ FC เยอะ เข้าใจข้อนี้ไหมดังนั้นก็เลยไม่ได้เตรียมแผนตั้งรับว่าถ้าหุ้นมันไม่ขึ้นแล้วมันทิ้งลงดิ่งๆอะเราจะขายที่จุดไหน ที่เรารับได้และปลอดภัยก็ไม่มีการเตรียมแผน สุดท้ายนะครับลงมา 20% ก็กัดฟันขายก็เสียดายลงมา 30% ก็ทำใจขายไม่ได้สุดท้ายก็เลยเสียโอกาสดีๆจมทุนไปสุดท้ายก็หุ้นก็ลงมาเท่าไหร่ 20 30 40% แล้วกว่าจะรอรถมารับก็อีก6เดือนหรือปีหนึ่งเสียเวลาและเสียโอกาสมาก แล้วสุดท้ายเวลารถมันมารับนะครับมารับที่ราคาเดิมแปลว่าใน6เดือนปีหนึ่งกูไม่ได้เลยเหรอ แต่ใจกูล่ะจิตที่กูตกอารมณ์และการเสียโอกาสเสียเวลาต่างๆนะประเมินค่าไม่ได้ไม่เคยคิดเข้าใจข้อนี้ไหมดังนั้นทุกครั้งในการเล่นหุ้นหรือเข้าซื้อหุ้นต้องเตรียมแผนก่อนเข้าซื้อคือศึกษาหุ้นตัวนั้นให้ดีก่อนมองให้รอบคอบในทุกปัจจัยก่อนเมื่อมองรอบคอบแล้วซื้อไปแล้ววางแผนเลยหุ้นตัวนี้ทิศทางขึ้นแค่ไหนจะขายครึ่งหนึ่งหรือว่ายก stop loss ไปทั้งก้อนเลยก็ได้หรือถ้าราคาลงแค่ไหนแล้ว stop loss หรือ เอาตรงไหนที่กูจะ cut ขายหมดเลยหรือว่าแบ่งขายครึ่งหนึ่งก็ได้ถ้าคิดว่ามันลงไม่สุดแต่กลัวสุดท้ายพี่ก็ต้องเขียนแผนการรองรับหุ้นที่เข้าซื้อทุกตัวว่า ซื้อแล้วจะยังไงต่อข้อนี้สำคัญนะฝึกกันให้ดีด้วยข้อ18อ่านโซนราคาไม่ออกนึกออกใช่ไหมครับมองโซนราคาแคบไปเราคิดว่าจริงๆอ่ะโซนราคา เรามองสั้นไปเราเห็นว่ามันขึ้นมาแค่นี้แต่ถ้ามองกับกราฟใหญ่กราฟใหญ่5ปีมันอาจอยู่โซนกลางก็ได้ราคาปัจจุบัน แต่5ปีแรงเอื้อมมาไม่ถึงแต่แรงเอื้อมที่ถึงคือโควิด นึกออกใช่ไหมครับโควิดตอนมีนา63ที่ประกาศล็อกดาวน์เข้าใจไหม มันก็อาจจะเป็นราคาขนาดนี้ก็แล้วแต่เป็นโซนบนก็ได้แล้วนะเพราะ5ปีอาจจะอยู่โซนกลางถ้าเทียบ5ปีแต่ถ้า2ปีมันอยู่โซนบนแล้วก็ได้เพราะโซนบน ระยะเวลาในการตั้งโซนนะครับ ในการดูย้อนหลังตั้งห่างมากๆแรงเอื้อมจากอดีตมาถึงปัจจุบันจะส่งผลน้อยค่าคาดเคลื่อนสูงแต่ภายในที่เกิดระยะเกิดวิกฤตระยะปี2ปีหรือ3ปีภาวะวิกฤตของโรคระบาดภัยพิบัติสงครามหรืออะไรก็แล้วแต่หรือภาวะธุรกิจในกลุ่มหุ้นตัวนั้นน่ะภายในปี2ปีอันนี้มันมีความเข้มข้นและส่งผลตรงแสดงว่าระยะเวลายิ่งแคบกรอบยิ่งแคบปี2ปีอย่างนี้นะครับจะส่งผลได้ชัดเจนกับหุ้นตัวนั้นแต่ถ้า5ปี6ปีขึ้นไปอะไรก็แล้วแต่นะครับแรงเอื้อมไกลๆจะมีผลไม่เสถียรอันเนี้ยในการแบ่งโซนราคามันอาจจะเป็นโซนกลางเมื่อ5ปีก่อนแต่ณ2ปีเนี้ยรู้สึกว่ามันขึ้นมาโซนบนมันอิ่มตัวแล้วเข้าใจไหมครับมันก็เป็นโซนบนใน2ปี3ปีนี้ก็ได้เราก็ต้องประเมินอย่างนี้ด้วยนะเข้าใจข้อนี้นะครับ ดังนั้นการอ่านโซนราคาไม่ออกมองโซนราคาไม่เป็นอันนี้ก็อันตรายเพราะมันทำให้รู้ทิศทางจะไปต่อพูดง่ายโซนล่างขึ้นไกลโซนบนไปไม่ไกลแล้วแต่เสี่ยงลงไกลหรือลงลึกจำไว้ให้ดีข้อต่อไป ติดกับดักวัฏจักรเมาเห็นรูปที่โชคให้ไหมครับอีโมจิที่เป็นไซเคิลน่ะดีใจผู้ชนะติดกับดักวัฏจักรเมา เมาก็มีวัฏจักรนะและเชื่อมั่นว่า อารมณ์ตรงนี้คือสิ่งที่ถูกต้องแต่ไม่เคยตั้งสติและรู้ลึกไปเลยว่าวัฏจักรเจ้าจะสวนทางกับวัฏจักรเมา ดังนั้นนะจำไว้เลยนะครับถ้าติดกับดักวัฏจักรเมาคิดว่ามันขึ้นแน่โซนบนต้องไปต่อทำ new high หรือ all time high โชคไม่เคยเล่นหุ้นแล้วมาลุ้น new high นะเพราะ new high ยังไงนะครับก็เกินแนวต้านมาแค่จึงหลึง เนื้อไหมครับมันไม่เป็น new high ที่ทะลุปัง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 หรอกไอ้ปังปังปังเนี่ยโซนกลางขึ้นบนหรือเปล่า เข้าใจไหมแสดงว่าต้องมารอลุ้น new high นะสังไงครับสังเกตไหมหุ้นก่อนที่จะรอขึ้น new high นึกออกไหมครับหรือแนวต้านสังเกตไหมมันจะย่อมาหลายรอบแล้วเข้าใจไหมขึ้นแล้วก็ลงไม่ได้ขึ้นแล้วก็ลงไม่ได้บางครั้งอาจจะปล่อยของหรือหากินกับกรอบราคาข้างบนก็ได้แล้วสุดท้ายเวลาปัจจัยไม่เอื้อทุบล่วงมาเก็บใหม่ง่ายกว่าได้กำไรลึกกว่าหรือเปล่า ดังนั้นนะครับโชคเป็นคนไม่เล่นหุ้นรอ new high เพราะมีหุ้นรอทำ high ในโซนล่างขึ้นโซนกลางโซนกลางขึ้นโซนบนน่ะเยอะกว่าลุ้นตัวนี้ทะลุ high พี่จำข้อนี้ไว้นะหุ้นที่รอจะทะลุแนวต้านทำ high ใหม่หรือ new high 100ตัว รู้ไหมครับทะลุเนี่ยทะลุ high ทะลุ new high ทำ new high ได้นะครับใน100ตัวนั้นมีแค่20ไม่เกิน 30% เท่านั้นนะ แต่ 70% เกือบ 80% ร่วงทุกตัวดูสินี่คือความจริงเพราะพี่ไม่เคยทำความรู้จักหุ้นเพราะพี่ไม่เคยเก็บสถิติจริงพี่ก็เลยคิดว่ามันต้องทำ new high ได้มันอาจจะขึ้นไปแตะ new high ปุ๊บวันไม่กี่วันก็ร่วงหนักเลยเห็นไหม เพราะที่มันขึ้นมายืนตรงนั้นอ่ะมันก็มาไกลแล้วภายใน 2-3 เดือนขึ้นมาแล้วนะครับ 100% หรือ100กว่าเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่มันไปต่อไม่ได้เข้าใจข้อนี้ไหมดังนั้นกำลังจะบอกว่าลองเก็บสถิติหุ้นที่จะทำ new high ดูสิ100ตัวนะครับ 20-30% เท่านั้นที่มีโอกาสทะลุ new high ทำ high ใหม่ได้ แต่70กว่าเปอร์เซ็นต์ร่วงไม่ทะลุ new high นะลองคิดดูสิแล้วพี่ยังต้องมาคาดหวังเลยว่าหุ้นที่ฉันเนี่ยครับมันย่อขึ้นมาเพื่อจะทำ high สะสมเพื่อจะทำ high ใหม่มัน high จริงเหรอเพราะเปอร์เซ็นต์ในการทำ high จริงๆอ่ะไม่เกิน 30% แต่เปอร์เซ็นต์ร่วงจริงไม่ทะลุ high อ่ะ 70% 30 กับ 70 พี่เทียบกันแล้วว่าพี่กล้าเสี่ยงแล้วแต่ก็แปลกนะคนส่วนใหญ่ไม่เคยวิเคราะห์ข้อนี้แต่คนส่วนใหญ่เชื่อว่าลุ้น new high เพราะไอ้ลุ้นเนี่ยคือสันดานคนไทยมันสนุก แต่ลืมไปหรือเปล่าพี่เล่นหุ้นไม่ได้สนุกพี่เล่นหุ้นต้องการเงินเพื่อรวยแสดงว่าเซียนไม่เคยเล่นหุ้นด้วยความสนุกเขาไม่สนใจอารมณ์เขามีรักษาวิธีการอย่างเดียวเพื่อให้ได้กำไรสูงสุดหรือได้กำไรง่ายที่สุดเข้าใจไหมแต่เม่าเล่นด้วยอารมณ์ เซียนเล่นด้วยแผนการดังนั้นการเข้าซื้อหรือการขายเขาขายตามแผนของเขาที่วางไว้ราคาเท่านี้อารมณ์วอลลุ่มเข้าขนาดนี้เขาต้องยกราคาต่อไปอย่างเงี้ยเขาเล่นตามแผนการแต่เม่าซื้อขายหุ้นด้วยอารมณ์คือลุ้น ไม่อยากจะบอกหลายคนไม่เคยรู้นะครับว่าราคาหุ้นน่ะ ไม่สามารถบนบานศาลกล่าวได้เช่น ไอ้จุก ช่วยพ่อเลยนะวันนี้ เนี่ย ถ้าหุ้นวันนี้นะครับขึ้นมานะครับปิดตรงนี้ได้นะพ่อให้เลยน้ำแดงเลย10 ขวดเลยอะแฟนต้าน้ำแดงเลยอะ กินให้อิ่มเลยนะลูก แต่รู้ไหมครับเจ้าวาง bid offer ไว้หนาๆให้เล่นอยู่3ช่องต่อให้ร้อยพันไอจุกนะครับถ้าเจ้ายังขวาง bid offer ไว้3ช่องนะครับก็ไม่มีวันทะลุราคาเพราะถ้าพี่เรียน bid offer พี่รู้เลยว่าเจ้าบังคับให้เกิดแท่งเขียวแท่งแดงได้เลยในวันนั้นโดยการวาง bid offer เป็นการวางกรอบราคาให้เล่นอยู่แค่นั้นจริงๆเขากำหนดอย่างนี้ได้เลย แล้วเห็นไหมในราคาโซนล่างโซนกลางที่หุ้นมันวิ่งอยู่แค่นี้นั่นคือกรอบราคาที่เขาวางไว้ให้เล่นเข้าใจยังดังนั้นนะครับจะบนบานศาลกล่าวยังไงว่าวันนี้ให้มันขึ้นทะลุตรงนั้นนะมันเป็นไปไม่ได้ถ้า bid offer โดยเจตนาเจ้ายังขวางไว้อย่างนั้นอยู่ ราคาก็จะวิ่งอยู่ในกรอบแค่นั้น นี่คือความจริงที่พี่ไม่เคยรู้กันจำเอาไว้เลย เข้าใจยังเขากำหนดได้เลยว่าจะแต่งกราฟด้วยนะ เมาจะเชื่ออินดี้หรือ indicator ว่าทรงกราฟมาอย่างนี้ย่ออย่างนี้เตรียมทำอย่างนี้รู้ไหมครับ อะไรที่ไปเรียนมาในเรื่องกราฟแท่งเทียนหรือ candlestick ผลคืออะไรไหมครับ เมาเชื่อกระแสสูตรอะไรที่กำลังเห่อเห่อ เจ้าก็จะแต่งกราฟให้เข้าสูตรนั้นว่าเป็นจุดน่าซื้อ ทำให้เมารู้สึกเป็นจุดน่าซื้อ แต่เจ้าทำให้รู้สึกทำให้จุดน่าซื้อของเมาคือจุดขายของเจ้า แต่จุดขายของเมา เท่ากับเจตนาที่เจ้าต้องการว่ากูจะเข้าซื้อเข้าใจยัง